สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ แซ่บ Today นะคะ วันนี้อยู่กับพี่ก๊อฟเบญจพลมิ้วเขมสอนค่ะ
ครับผมพูดคุยกับเราได้นะฮะทางแฟนเพจ เก้า เอ็ม คอท นะครับแล้วก็ TikTok ของรายการเรานะครับ แซ่บ Today นะจ๊ะ
ค่ะ วันนี้ก็ข่าวเข้มข้นหลายเรื่องนะคะ
โอ้โหเยอะจริงๆ
ต่อเนื่องจากข่าวต้นชั่วโมงเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมก็จะทราบดีว่าข่าวหลักๆข่าวใหญ่วันนี้ก็มีอยู่ สองสาม เรื่อง เรื่องแรกสถานการณ์ไทยกัมพูชา
ครับ
ที่ตึงเครียดอีกครั้งเพราะทหารไปเหยียบกับระเบิดจนได้รับบาดเจ็บหนักถึงขั้นข้อเท้าข้อเท้าขาขวาเนี่ยขาด
ก็เป็นรายที่เจ็ดแล้วนะฮะก็รอดูกันอยู่ว่าจะมีการตอบโต้ไปทางไหน
ใช่ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องของสถานการณ์น้ำ
ครับ
น้ำท่วมยังคงเป็นปัญหาในหลายพื้นที่ภาคกลางนะคะ เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปว่าได้มีการเพิ่มการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยา ก็ทำให้หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบเรื่องของปัญหาน้ำท่วมเพิ่มมากขึ้น และวันนี้เพิ่มการระบายน้ำขึ้นอีกค่ะ
มากกว่าเมื่อวานนะ
มากกว่าเมื่อวานค่ะ
ฮะ
ดังนั้นตอนนี้หลายพื้นที่ที่เป็นพื้นที่รับน้ำอยู่แล้ว ประสบปัญหาน้ำท่วมมายาวนานอยู่แล้ว ปัญหานี้ยังคงอยู่และน้ำมามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเขื่อนเจ้าพระยาประกาศปรับเพิ่มการระบายน้ำค่ะ
ครับ
จากเดิมที่เราเล่าไปเมื่อวานสองพันแปดร้อย
ฮะ
ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพิ่มเป็น สองพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ ส่งผลทำให้บริเวณสถานีชลมาศ ซี เจ็ด เอ สำนักชลประทานที่ สิบสอง หน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทอง ระดับน้ำสูงขึ้นเลยจุดวิกฤตแล้วค่ะ
โอ้โห
ตอนนี้ก็คือ เก้าเมตรห้าสิบสี่เซนติเมตรนะคะ เก้าเมตรกว่า
ครับ
ส่วนอ่างทอง อ่างทองเนี่ยมีพื้นที่ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่ สี่ อำเภอ หลักๆก็คืออำเภอเมือง ป่าโมก วิเศษชัยชาญ ชัยโย ชาวบ้านได้รับผลกระทบกว่า ห้าพัน หลังคาเรือนค่ะ ระดับน้ำที่วัดได้ล่าสุดเนี่ย คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าเกือบจะเท่าน้ำท่วมปี ห้าสี่ แล้วค่ะ
โอ้โหปีนั้นนี้ท่วมหนักมากนะเข้ามาที่กรุงเทพก็สูงแบบหลายพื้นที่เลย
เนี่ยมัน ใกล้เคียงแล้วอะค่ะพี่ก๊อฟ
ครับ โอ้โห
นี่นะคะ นี่ที่อ่างทองนะ คือสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยที่เชิงสะพานป่าโมก ยังปิดการจราจรนะคะ
ครับ
ถนนเส้น สามสิบสาม ป่าโมกสุพรรณบุรี เพราะน้ำท่วมประมาณสัก หกสิบ เซนติเมตร ตั้งแต่หน้าปั๊มปตท.ไปจนถึงหน้าทางแขวงทางหลวงอะค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ไปอุดรอยรั่วพนังริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่บริเวณเชิงสะพานได้แล้ว แต่ก็สถานการณ์ยังน่าเป็นห่วงอยู่ดี
อืม ครับ
อืม
ส่งกำลังใจไปให้นะฮะต่อจากอ่างทองก็ต้องไปที่จังหวัดสิงห์บุรีเลยนะครับเขาบอกว่าเวลาประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมาครับที่บ้านบางแค เขตเทศบาลเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเพิ่มสูงขึ้นส่งผลให้มีน้ำผุดใต้ผนังกั้นน้ำนะครับแล้วก็ขยายเป็นวงกว้างเลยครับเพราะว่ามีมวลน้ำมหาศาลไหลเข้าสู่พื้นที่เกินกว่าที่เทศบาลเมืองของสิงห์บุรีเขาจะควบคุมสถานการณ์ไว้ได้เดี๋ยวผู้ชมดูดูภาพเนี่ยฮะก็เลยมีการครับประกาศเสียงตามสายนะครับให้ประชาชนเร่งอพยพขนย้ายยานพาหนะและสิ่งของมีค่าขึ้นที่สูง คือจุดที่เกิดเหตุมวลน้ำทะลักเข้าท่วมครั้งนี้นะครับอยู่บริเวณชุมชนบ้านบางแคในซึ่งมวลน้ำเนี่ยจะไหลไปที่บ้านบางแคนอกชุมชนบ้านบางกระบือเทศบาลเมืองสิงห์บุรีครับเขาก็เลยมีการตั้งเป็นแนวกั้นน้ำโดยนำเอาทรายนะครับบรรจุในกระสอบป่านเรียงซ้อนกันเพื่อป้องกัน มวลน้ำเนี่ยฮะจะไหลเข้าสู่พื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของจังหวัด ขณะที่บริเวณสี่แยกศาลหลักเมืองนะครับซึ่งถือว่าเป็นแหล่งเศรษฐกิจอีกแห่งหนึ่งก็มีการนำเอาหินคลุกครับมาวางป้องกันน้ำในคลองชลประทานซึ่งเอ่อล้นตลิ่งแล้วนะฮะสถานการณ์ล่าสุดก็เวลาประมาณตีสี่นะครับมวลน้ำยังคงไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ครับปรับแผนทำการชะลอน้ำและควบคุมให้อยู่ในวงจำกัด ป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจด้านในฮะเอาไว้เป็นหลักเลยเนี่ยโหดูสิคุณผู้ชม
โอ้โฮ
น่ากลัวนะฮะดูสิมองไปสุดลูกหูลูกตามิ้ว
อื ม ค่ะ โอ้โฮ น่าเห็นใจพี่น้องประชาชนในพื้นที่จริง
อื ม
ๆ นะคะ
คือน้ำมันเยอะจริงๆปีนี้น้ำมันเยอะจริงๆนะฮะ
อืม ค่ะ และพื้นที่เหล่านี้ที่เราเล่าข่าวไปเนี่ยค่ะ เป็นพื้นที่ที่เขารองรับน้ำเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ
และที่เรานำเสนอข่าวไปก็คือเขาน้ำท่วมอยู่แล้วเป็นเดือนๆ
อืม
เจอพายุคาแมกีเข้ามาฝนตกหนัก พื้นที่หลาย ๆ จังหวัดที่อยู่ทางด้านเหนือของเขาอะฝนตกหนักใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็มีน้ำเยอะ น้ำก็ไหลลงมาไงคะ ก็มาซ้ำเติมกับพื้นที่เหล่านี้ที่มีน้ำท่วมอยู่เดิมอะ
อืม
แล้วปริมาณการปล่อยน้ำระบายน้ำจากเขื่อนก็ต้องระบายน้ำให้มากขึ้น เพราะน้ำในเขื่อนมากขึ้น
ครับ
พอระบายน้ำมากขึ้นก็เนี่ยค่ะ พื้นที่รองรับน้ำก็จะได้รับผลกระทบกันแบบนี้
ไม่รู้จะต้องใช้วิธีไหนมาแก้ไขนะเพราะว่ามันเป็นแบบนี้ทุกปี
อืม ใช่
ก็จะเดือดร้อนกันแบบนี้ทุกปีจริงๆเอ๊ะจะผันน้ำจะแก้ไขเส้นทางน้ำยังไงดี
ค่ะ ใช่ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เหล่านี้เขาก็บ่นกันทุกปีว่า
ฮะ
แล้วพวกเราจะต้องรองรับน้ำแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน
ครับ
อีกหนึ่งจังหวัดที่รองรับน้ำอยู่เป็นประจำเหมือนกัน แล้วก็ครั้งนี้ก็น้ำท่วมหนักต่อเนื่องนะคะ
ฮะ
นั่นก็คือจังหวัดชัยนาท วันนี้แม่น้ำเจ้าพระยาปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ปริมาณน้ำด้านเหนือเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทเพิ่มขึ้นกว่า สามพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทำให้สถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอเมืองชัยนาทขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นน้ำท่วมหนักขึ้น
ครับ
ที่ท่าน้ำหน้าวัดป่าเจ้าพระยาอำเภอเมืองชัยนาทเนี่ยค่ะซึ่งเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อใหญ่พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดชัยนาทและเป็นเขตอภัยทานน้ำท่วมสูงกว่าสามสิบห้าเซนติเมตรนะคะชาวบ้านเขาก็พยายามช่วยกันนะคะพี่ก๊อฟ
ฮะ
ไปขนอะไรที่มันพอจะขนได้อะขนอิฐขนอะไรมันหนุนเอาไว้
ครับครับ
นี่นะคะ มาหนุนแล้วก็มาดูพวกแบบตู้อาหารปลาหยอดเหรียญน่ะที่อยู่หน้าองค์พระ
ครับ
ดันให้สูงขึ้นพ้นน้ำ
อืม
จะได้ไม่จมน้ำเสียหาย
ครับ
ส่วนบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่หมู่สองตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองชัยนาท หลายคนนอนบนกระสอบทรายนะคะ
อื้อฮือ
น้ำท่วมหนักหลายหลังคาเรือนเขาเอากระสอบทรายมาวางมาวางมาวางแล้วไม่รู้จะหนีไปไหนไปอยู่ตรงไหนเนี่ยวางกระสอบทรายแล้วบางทีต้องไปอยู่กันบนกระสอบทราย
ครับ
ไปนอนกันบนกระสอบทราย
อืม
น่าเห็นใจจริงๆค่ะ
โอ้โฮ นี่ ชั้นล่างไปหมดเลยนะ ตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
นี่ยังมีที่อยุธยาอีกนะ
อยุธยาก็หนักมาก
อื้อฮือ ส่งกำลังใจไปให้นะฮะ
นะคะ
นี่ดูภาพกว้างสิ
อืม
อ่า พูดถึงน้ำท่วมแล้วมีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับ เมื่อวานนี้ก็เรียกว่า ก็เป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียล
ค่ะ
กรณีที่เป็นเคสของคุณยายท่านหนึ่ง อายุประมาณ เจ็ดสิบสอง ปี นะฮะ คือมันมีการไป ไปกั้น ตั้งมาไว้เป็นแนวกั้นน้ำอะเนาะ
ค่ะ
ไม่ให้มันเข้าพื้นที่ใหญ่พื้นที่หลัก ซึ่งแน่นอนละทุกพื้นที่มันจะมีซอยอยู่ มันจะมีซอยอยู่
อืม
ทีนี้การตั้งขึ้นมากั้นเนี่ยฮะ มันก็ไปปิดกั้นตรงซอยแกไว้
ค่ะแกบอกแกเดินลำบากแกสะดุดหกล้มมาใครจะรับผิดชอบ
โอ้ แล้วน้ำมันก็ขังในซอยแกเยอะ
อืม
แกก็เลยบอกว่าเอางี้ดีกว่า ท่วมอะมันก็ท่วมแบบว่าขึ้นขึ้นลงลงอะ อย่ากั้นเลยตรงซอยฉันนะ แกก็รื้อออกเลยฮะ
เอ้า
ไอ้กระสอบทรายครับ
แต่คนในพื้นที่บอกว่ามันเป็นการช่วยเหลือพื้นที่ส่วนรวมนะโดยภาพรวมนะ
แกก็บอกว่าอ้าว ยายก็เสียภาษีนะ
อ่า
ยายก็แก่แล้วนะ แล้วถ้าหากว่ายายล้มไปใครรับผิดชอบอ่ะ
อ่าเรื่องก็มีสองมุม
เรื่องนี้คุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ฮือฮามากในโลกโซเชียล เพราะว่าเสียงแตก
ค่ะ
เสียงที่ไม่เห็นด้วยคุณยายก็เยอะ ว่าเออมันก็ต้องเสียสละ
อืม ค่ะ
แต่ฝั่งที่เห็นด้วยคุณยายก็ ยายแก่ๆแล้วอ่ะ
อื
ทำไมแกจะต้องมารับภาระตรงนี้ด้วย
ม
เอาไปตามข่าวนี้ครับ
ฉันรื้ออยู่เดียวพอทั้งหมดฉันออกไปข้างนอกฉันมีธุระไปข้างนอกฉันรื้อ
ไม่
ฉันจะรื้อพื้นนั่นน่ะฉันจะเดินฉันจะเดินแบบนี้ถ้า
อะไร
ถ้าคุณกั้นก็กั้นไปแต่พอฉันออกจากบ้านฉันรื้อภาษีเสียเหมือนกันฉันก็เสียภาษีมาทั้งชีวิต
ป้ารื้อมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับป้า
ก็ไม่ได้ประโยชน์ก็ไม่ได้เหมือนกันไงก็มัน มันมันไม่มีประโยชน์อะไรไง
เออมันไม่ประโยชน์หรอกรื้อไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ
ไม่มีประโยชน์แต่ฉันเดินสบายฉันไม่ต้องมากลัวหกล้มหน้าขมำ
ไม่ป้าถ้าถ้า
ฉันปลอดภัย
ไม่ป้าต้องการช่วย
ถ้ารื้อแล้วนะน้ำมันลงเนี่ย
ช่วยเหลืออะไรไหมครับเดี๋ยวผมมามา
ผมก็จะจะรื้อให้เลย
ไม่ต้องฉันตัวเนี่ยฉันทำได้ฉันไม่มีปัญหาฉันเอาชีวิตตัวฉันได้ฉันแข็งแรงฉันไปไหนฉันไป
ทำให้เออป้าบอกมา
ไม่ประแดงครับแต่ว่ามันเห็นแก่ตัวเกินไปไง
เองขึ้นรถเมล์อะไรเอง
ถูกไหมใจเย็นไม่ไม่ได้ใจเย็นเออใจเย็นคือคือคือเข้าใจเราเราก็ลำบากแต่ว่าถ้าเกิดเราไปรื้อออกเนี่ยมันก็ลำ
เออมันรื้อแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะมัน
ถ้ารื้อแล้วแห้งอ่ะผมให้รื้อเลย
ถ้า
ทำแค่ช่องเดินเท่านั้นแหละฉันไม่ได้เอาเยอะหรอก เอาแค่ช่องเดินไม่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 ต้องปีนปีนปีนไอ้เนี่ย เห็นยากเลย คุณอย่าคิดว่าฉันอายุเท่านี้ฉันไม่มีแรงนะเว้ย
นี่คือภาพที่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับเหตุเกิดที่ซอยพิบูลสงครามสิบเอ็ด อยู่บริเวณถนนพิบูลสงครามตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี คือที่เกิดเหตุเนี่ยครับอยู่ท้ายซอยเป็นชุมชนบ่อนไก่แล้วก็ชุมชนสามหลวงเชื่อมต่อระหว่างซอยพิบูลสงครามเก้าและสิบเอ็ด เจ้าหน้าที่ได้ลงตรวจสอบพื้นที่นะฮะแล้วก็เร่งแก้ไขเพื่อป้องกันน้ำเข้าท่วม ทางประธานชุมชนแล้วก็ชาวบ้านก็ช่วยกันครับซ่อมแซมแนวคันกั้นน้ำและให้ข้อมูลว่า แนวคันกั้นน้ำเนี่ยนะครับก็จะทำเป็นแนวกระสอบทรายยาวประมาณยี่สิบเมตร ตั้งอยู่ห่างจากแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณห้าสิบเมตร ป้องกันไม่ให้น้ำเข้าท่วมซอย
อืม
ทีนี้บ้านคุณยายแดงนามสมมุติเนี่ยฮะแกบอกแกเดือดร้อนน่ะเนาะเพราะว่าแกได้รับผลกระทบ คือแกรื้อไอ้กระสอบทรายที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยฮะ แกไม่ได้รื้อวันแรกนะ ไอ้ที่เห็นเนี่ยมันเป็นวันที่สองแล้ว
อืม ค่ะ
แกรื้อมารอบหนึ่งแล้วรื้อไปวันที่เก้าพฤศจิกายนชาวบ้านเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานละนะฮะว่าการที่ คุณยายมารื้อกระสอบแบบเนี้ยมันทำให้น้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่ แต่ยายแกบอกว่า คือแกอายุเยอะแล้วอ่ะ แล้วแกต้องมาเดินอ่ะแล้วจังหวะที่เกิดมันต้องเดินไอ้ขึ้นไอ้ตรงกระสอบอ่ะ มันก้าวขาแล้วมันก็ลำบากไง เออมันมันจะเดินยากอ่ะถ้ามันล้มมาเนี่ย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  จะให้ทำยังไงอ่ะนะฮะ ทางเทศบาลนครนนทบุรีนะครับแล้วก็ชาวบ้านเขาก็พยายามไปเจรจาฮะ บอกแหมคุณยายแต่มันจำเป็นจริงๆ
อื
เหมือนเพื่อชุมชนน่ะ
ม แล้วก็เป็นช่วงเวลาสั้น ๆในช่วงที่เกิดปัญหาน้ำท่วม
อืม
เดี๋ยวเขาก็รื้อออกแป๊บเดียว
เนาะ คุณยายบอก ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าที่บ้านแกก็เป็นคนแก่ แกก็ต้องออกไปธุระบ้าง จะเดินจะเหินจะก้าวอะไรมันไม่สะดวก อยากเดินแบบพื้นราบๆไม่ต้องมาก้าวแบบนี้ เดี๋ยวล้มมา มันจะเจ็บตัวกระดูกกระเดี่ยวก็ไม่ค่อยดี ถ้าหากว่าเทศบาลจะกั้นอีก
อืม
แกบอกแกจะรื้ออีก
อืม
เนี่ยฮะทำงี้เพราะไงอ่ะเพราะว่าแกเสียภาษีเหมือนกัน
ค่ะ
เออก็ควรจะมีสิทธิเท่าเทียมกับบ้านอื่นๆก็มีการไปต่อรองว่าเอองั้นเดี๋ยวทำเป็นสะพานไม้ให้ได้ไหม
อืม
ก็คงเอาไม้มาแบบเรียงให้แบบเดินสะดวกขึ้นนะนะ
อ่ะก็ช่วยกันนะอำนวยความสะดวกให้ในระดับหนึ่ง
อ่าแกบอกไม่เอาอ่ะ
อ้าวสะพานไม้ก็ไม่เอาเหรอคะ
ถ้าทำสะพานไม้นะแกบอกเทปูนไปเลย
ฮะ
เทปูนให้มันสูงเท่ากับปริมาณน้ำที่มันท่วมเนี่ยอนาคตมันจะได้ไม่ท่วมเข้ามาในซอยบ้านแก
อ๋อเหรอคะ
เออมันก็ไม่ต้องมากั้นอะไรแล้วไงมันก็สูงไปเลยเราก็ทำพื้นให้มันสูงสู้กับน้ำที่มันจะไหลทะลักเข้ามาน้ำจะได้เข้ามาไม่ได้แล้วแกก็บอกว่าเอาจริงนะแกอยู่มานานแล้วนะที่เนี่ยเมื่อก่อนอยู่ไม่เห็นมีปัญหาเลยแต่ว่าตั้งแต่มีหมู่บ้านอ่ะแกก็บอกเนี่ยตั้งแต่มีหมู่บ้านเนี่ยก็เลยมีปัญหาแบบนี้นะฮะเทศบาลสุดท้ายเจรจาไม่สำเร็จ
อืม
ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็เลยให้เจ้าหน้าที่ไปเฝ้าระวังเอาไว้ให้ไปคอยดู
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าถ้าหากพบว่ามีใครมารื้อไอ้คันกั้นน้ำเนี่ยนะจนทำให้น้ำมันท่วมไปถึงถนนหลวงให้เจ้าหน้าที่เทศบาลดำเนินการตามกฎหมายได้ทันที
อ่า
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
ค่ะ
อืม
มันก็มีหลายจุดที่น่าคิดและชวนให้คิดตาม
อืม อืม
อ่ะอย่างประเด็นที่คุณป้าคุณยายท่านนี้บอกว่า
ครับ
ก่อนหน้านี้ไม่เคยเกิดปัญหาน้ำท่วมเลยนะพอมีการมาสร้างหมู่บ้านเนี่ยมันเลยเกิดปัญหาน้ำท่วมก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะหมู่บ้านนี้มาสร้างขวางทางน้ำหรือเปล่าทำท่อระบายน้ำ
หรือไม่
หรือไม่หรืออะไรอย่างนี้นึกออกไหมพี่ก๊อฟอันนี้อันนี้แค่ตั้งข้อสังเกตเฉยๆนะ
เออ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  อันนี้จากจากสิ่งที่คุณยายพูดนะ
อ่ะมันมีมันมีหลายมุมให้คิดตามคิดต่อหรืออ้าวแล้วคุณยายแหมเขาก็อุตส่าห์จะทำสะพานไม้ให้คุณยายก็ยอมหน่อยได้ไหม
ใช่ ใช่ อารุ่มอร่วยกันไหม
เพราะว่าน้ำท่วมมันไม่ได้น้ำท่วมตลอดไปมันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นก็ถือว่าช่วยเหลือคนอื่นๆในสังคมอ่ะในที่คนที่อยู่แถวนั้นหรือเปล่า
ใช่ อืม อืมแหมมันพูดยากเพราะบางบางคนเขาก็บอกนะเขาบอกอ่ะงั้นลองแบบเอาแบบไม่ได้เข้าข้างคุณยายบางคนเขาบอกว่าแล้วถ้าเป็นคุณล่ะ
แต่ในมุมเออเออ เออ
ถ้าบ้านคุณโดนแบบเนี้ยคุณจะทำยังไง
เออแล้วเราจะต้องลำบากปีนกระสอบทรายขึ้นไปเพื่อจะเข้าบ้าน
เออเจอคำถามนี้ไปมันก็เออมันก็
เออมันมีหลายมุมมากเนอะพี่ก๊อฟเนอะ
เออมันหลายมุมมากนะเหตุการณ์นี้นะครับแล้วที่สำคัญคือเนี่ยตามภาพที่เห็นนะบางคนเขาก็บอกว่าตอนแรกเลยนะคือก็แบบแอบแอบรู้สึกว่าแหมคุณยายน่าจะเสียสละอะไรเงี้ยแต่ทีนี้พอมันเห็นภาพกว้างอ่ะบางคนก็บอกอุ้ยแต่ข้างนอกแห้งจังเลยมันแหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่เพราะว่าในคลิปก็จะมีบางช่วงบางตอนที่คุณยายท่านเถียงว่าน้ำมันยังไม่ได้ท่วมขนาดนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องวางกระสอบทรายขนาดนี้
อืม เออเนี่ยแล้วดูสิดูแกยืนนี่น่าจะเป็นบริเวณบ้านแกแหละ
อืม
แหมมัน ข่าวนี้นะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไง
ค่ะ
พูดคุยกับเราหน่อยดีกว่า
นะก็ชวนคุยกัน
นะครับ อืม
อ่ะส่วนเรื่องนี้ก็ชวนคุยกันได้
ฮะ
เป็นปัญหาที่เชื่อว่าทุกๆคนเคยได้ยินคำเตือนมาตลอด ว่าอย่าไปค้ำประกันเงินกู้ให้ใครนะ
โอ้
เวลาไปดูดวง
ประจำเลย
หมอดูจะทักตลอด
บางลัคนาราศีนะ
อย่าไปค้ำประกันเงินกู้ให้ใครนะ
ในหกเดือนนี้
อืม
หยุดอย่างนี้เลยบางคนก็บอกตลอดชีวิต
อืม คือไม่ต้องรอหมอดูบอกนะ
ห้าม อืม
การไปค้ำประกันเงินกู้ให้คนอื่นเนี่ย มันเสี่ยงมากจริงๆ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็ไม่ควรทำ
ครับ
เพราะมันเสี่ยงแบบกรณีนี้ค่ะ ผู้เสียหายรายนี้นะคะ ไปค้ำประกันเงินกู้ให้เพื่อนสนิท
อืม
และเป็นผู้ค้ำท้ายๆด้วยนะคะ ไม่ได้เป็นผู้ค้ำคนที่หนึ่งคนที่สองนะคะ
อุ๊ย
ปรากฏว่าคนกู้อ่ะไม่ยอมใช้หนี้ กลายเป็นว่าเป็นปัญหาเลย มีเจ้าหน้าที่มาถ่ายรูปบ้านบอกเดี๋ยวบ้านคุณจะโดนยึดแล้วเอาไปขายทอดตลาดเพื่อเอามาใช้หนี้เพราะคุณคือผู้ค้ำประกันเงินกู้
โอ้โห
เธอเลยบอกว่าอุ้ยทำยังไงดีอ่ะเธอไม่ได้ใช้เงินกู้อะไรกับเขาเลยนะ
ครับ
และไอ้คนกู้ก็ยังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขพี่ก๊อฟ
ฮะ
ยังใช้ชีวิตปกติไปทำงานปกติขับรถหรูใช้ชีวิตหรูหราสะดวกสบาย
อุ้ย ไม่รู้ไม่ชี้เหรอ
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือคนกู้อ่ะเขาไม่ได้มีชื่อในทรัพย์สินอะไรเลยเจ้าหน้าที่ไม่สามารถไปยึดขายทอดตลาดได้
มาเหนือนะ
คน คนค้ำประกันลำดับที่หนึ่งสองอะไรอย่างเงี้ยก็มาแนวเดียวกันไม่มีชื่อเป็นเจ้าของสินทรัพย์อะไรเลยเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถไปยึดเอาไปขายทอดตลาดได้
มิวมันมีเหตุการณ์แบบนี้จริงๆเหรอ
น่ากลัวไหมพี่กอฟขนลุกเลย
เฮ้ย
จนทำให้ผู้ค้ำคนนี้บอกแล้วจะทำยังไงดีเดือดร้อนหนักมากเขาถึงขั้นต้องทำแบบนี้นะคะไปยืนกลางสี่แยกถือป้ายเลยอะ
ครับ อืม
ช่วยหน่อยขอความเป็นธรรมหน่อยบ้านกำลังจะโดนยึดทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ไปใช้เงินอะไรก้อนนี้เลยเพราะตัวเองเนี่ยไปค้ำประกันเงินกู้ให้เพื่อนสนิท
โอ้โห
กลายเป็นเดือดร้อนหนักมากคุณผู้ชมลองไปดูภาพนี้ค่ะถือป้ายแบบนี้เลยค่ะพี่ก๊อฟ
ครับ
ร้องขอความเป็นธรรมผู้กองกับภรรยาถือป้ายกลางสี่แยกในจังหวัดบึงกาฬเพราะกำลังจะถูกยึดบ้านเนื่องจากว่าไปค้ำประกันเงินกู้ให้กับเพื่อนสนิทสองล้านหนึ่งแสนบาทตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
โอ้โหนานแล้วนะ
ใช่ค่ะในป้ายเขาเขียนเห็นมาว่าช่วยผมด้วยครับ
ครับ
ผมกำลังจะโดนยึดบ้านเพราะใจดีไปค้ำประกันเรื่องนี้นักข่าวเลยตามเรื่องให้ต่อค่ะผู้กองเล่าให้ฟังว่าภรรยาไปค้ำประกันเงินกู้ให้เพื่อนสนิทตั้งแต่ปีห้าหก สองล้านหนึ่งแสนบาทนะคะ
ครับ
ซึ่งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเพื่อนคนนั้นเอาเงินไปทำอะไรอาจจะเอาไปสร้างบ้านเอาไปเรียนต่อปริญญาโทหรืออะไรก็ตามแต่ไม่รู้ว่าเขาเอาเงินไปทำอะไรและตัวเองไม่ได้มีส่วนร่วมในการใช้เงินก้อนนี้ คนกู้ตัวจริงอยู่ดีมีสุขขับรถหรู ใช้ชีวิตหรูหราสะดวกสบายเหมือนไม่เคยมีหนี้สินอะไรมาก่อน
โอ้
ผู้กองคนนี้บอกเลยว่ามืดแปดด้านจริงๆไม่รู้จะทำยังไงจริงๆบ้านกำลังจะถูกยึดเลยตัดสินใจต้องร้องขอความเป็นธรรมและขอความช่วยเหลือกันแบบนี้เลยค่ะ และระหว่างที่กำลังต่อสู้เรื่องนี้ คนกู้ตัวจริงอ่ะไม่ติดต่อมาเลยนะคะ
ฮะ
ไหนบอกเป็นเพื่อนสนิท เราอุตส่าห์ช่วยค้ำประกัน
งงเลย
ไม่ติดต่อเลยพี่ก๊อฟ ไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรเลยและอย่างที่มิวบอกธนาคารบอกว่าก็สืบทรัพย์เขาไม่ได้เลยเขาไม่ได้มีชื่อเป็นเจ้าของสินทรัพย์อะไรเลย จนสุดท้ายเจ้าหน้าที่ธนาคารสืบทรัพย์จนทราบว่าตัวภรรยาของผู้กองมีชื่อเป็นเจ้าของบ้าน
อื
เลยต้องมายึดบ้านหลังนี้เพราะคนอื่นไม่มีชื่อในสินทรัพย์
ม ครับ
มันน่าแปลกใจนะคะ
เออ ทำไมอะ
แล้วเขาเหมือนเหมือนคนค้ำคนหนึ่งอะเป็นญาติกันด้วยเหมือนเขารู้เห็นกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อา
เขาตั้งใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ๆ ๆๆหรือเปล่า
อืม
อืม
และทางคนกู้นะคะรับราชการด้วยค่ะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีค่ะและอย่างที่มิวบอกคนค้ำคนหนึ่งอะเป็นญาติญาติของคนกู้นะคะ ล่าสุดเรื่องนี้ร้อนถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะเพราะมีการยื่นเรื่องร้องเรียนไปนะคะถึงท่านนฤมลภิญโญสินวัฒน์นะคะเนื่องจากว่าผู้กู้เขาน่าจะเป็นครูรับราชการครูนะคะก็อยากจะให้เอาผิดกับผู้กู้คนนี้นะคะล่าสุดเรื่องนี้หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือ
ครับ
มาไกล่เกลี่ยให้ค่ะ
อืม
รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด
ครับ
ยุติธรรมจังหวัดบังคับคดีจังหวัดตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาตัวแทนธนาคารได้นัดมาเจรจากันทั้งผู้เสียหายก็คือผู้กองกับภรรยาใช่ไหมคะที่เป็นผู้ค้ำประกันรวมถึงตัวผู้กู้ที่แท้จริง
ครับ มาไหม?
เอามาเจอเอามาคุยกันเลยค่ะ
อ้าว
ตอนแรกๆเหมือนจะไม่มา
ๆ ๆ อา
แต่ตอนหลังๆเนี่ยไม่ได้เพราะหลายหน่วยงานมาหมดเลยอะค่ะพี่ก๊อฟดังนั้น
ครับ
พอจะไกล่เกลี่ยแนวทางสุดท้ายที่พอจะช่วยเหลือได้มันเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมฟังไว้นะคะเผื่อจะได้เนาะเป็นอุทาหรณ์เหมือนกันสุดท้ายแล้วเนี่ย ทางเขตพื้นที่การศึกษาเขาบอกว่า คนกู้รับราชการครูใช่ไหมคะเดี๋ยวจะไปดูว่าคนกู้คนนี้มีเงินเดือนเท่าไหร่ และมีเหลือมากกว่าร้อยละสามสิบหรือไม่
ครับ
ถ้าเหลือต้นสังกัดที่จ่ายเงินเดือนนะคะ
หักเลยเหรอ?
หักเลย หักเลยแล้วส่งให้ธนาคารเองเลย นี่ธนาคารก็น่ารักธนาคารก็ช่วยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ ยินยอมให้ผู้กู้ปลดภาระค้ำประกันของผู้ค้ำประกันรายนี้แต่ ผู้กู้ต้องรับผิดชอบในมูลค่าค้ำประกันของผู้ค้ำประกันรายนี้หกแสนบาท
อา ครับ
ต้องจ่ายให้กับธนาคารภายในสามเดือนเฉพาะไอ้ก้อน หกแสนบาทตรงนี้ ตอนนี้ธนาคารบอกว่ายังไม่ดำเนินการอะไรทั้งสิ้นยังไม่ไปยึดบ้านยังไม่ไปขายทอดตลาดยังไม่อะไร
ครับ
ขอให้จบกระบวนการไกล่เกลี่ยช่วยเหลือตรงนี้ก่อน หมายความว่าตอนนี้ผู้กองกับภรรยาต้องลุ้นว่าในช่วงสามเดือนเนี้ย ไอ้ผู้กู้ตัวจริงอะ จะชำระเงินให้ธนาคาร หกแสน บาทตามที่ตกลงที่ไกล่เกลี่ยกันไว้หรือเปล่าเพื่อที่จะให้ผู้ค้ำประกันคนนี้ถูกถอดออกจากการค้ำประกัน
สามเดือน
สามเดือนค่ะ อืมแต่สุดท้ายก็การช่วยเหลือก็เป็นไปด้วยแบบ ทุกภาคส่วนพยายามจะช่วยจริงๆนะคะ
ครับครับ
ตัวผู้กองและภรรยาก็ขอบคุณทุกภาคส่วนที่พยายามจะช่วยหาทางออกให้รวมถึงขอบคุณประชาชนทุกๆคนที่เห็นข่าวนี้และส่งกำลังใจไปให้
อืม อืม และถ้าเป็นไปได้เนี่ย ผู้กองคงอยากจะขอบคุณผู้กู้ ถ้าช่วยเคลียร์ให้มันจบ
จริง
ดูสิ ไปช่วยเขาแท้ๆ ต้องมารอขอบคุณเขาอีก
จริง <laughs> จริง
มันอะไรกันครับนี่
แล้วเนี่ยค่ะมันก็เป็นเป็นตัวอย่างเนาะเป็นอุทาหรณ์เนาะว่าเรื่องของการค้ำประกันเงินกู้อย่างกรณีเนี้ยเขาบอกเลยว่าเป็นเพื่อนสนิทกัน ทำงานด้วยกัน สนิทกันมาก
แต่ทุกวันนี้เขาไม่ได้เจอหน้ากันใช่ไหม
ก็เลยช่วย พอตั้งแต่มีเรื่องมีปัญหาที่ผู้กู้ไม่ยอมจ่ายไม่ยอมผ่อนอย่างเงี้ยค่ะผู้กู้ก็เริ่มไม่สนิทแล้ว
ครับ ต่างคนต่างอยู่เลย
อืม
โอ้โห พูดไม่ออก
ค่ะ
พูดไม่ออกจริงๆ
แต่จริงๆก็ระหว่างทางก่อนที่จะมีการไกล่เกลี่ยกันเนี่ยค่ะจริงๆผู้กู้ท่านเนี้ยตัวผู้กองกับภรรยาเขาให้ข้อมูลไว้เยอะนะคะว่าพยายามจะติดต่อไปยัง
ครับ อือฮึ
ผู้กู้ที่แท้จริงว่าทำไมคุณไม่ผ่อนจ่ายเขาก็เถียงกลับมาหรืออะไรแบบเนี้ยมันมีรายละเอียดขั้นตอนหลายอย่างพี่ก๊อฟ
มีเสียงกลับมาด้วยเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวข่าวนี้มันจะยาวเล่าสรุปสั้นๆกันแล้วกันว่าสรุปคือได้รับความช่วยเหลือแบบเนี้ย
แต่คุณเปิดไว้ผมอยากรู้เลยนะเนี่ย เหรอ
ค่ะ
โอ้สงสาร
จริงค่ะ
อืม เอ้ามา คนละครึ่ง plus นะครับ ก่อนหน้านี้เราบอกไปแล้ว ถ้าหากว่าใครได้สิทธิ์ไปเนี่ย ต้องใช้ ภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ค่ะ
และวันนี้วันที่
สิบเอ็ด
เอาละฮะ ต้องใช้ภายใน ห้าทุ่มนะครับ
อุ้ยต้องรีบแล้วค่ะ
ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ใช้สิทธิ์เลย ความหมายคือแม้มันต้องใช้สักครั้งหนึ่งอะฮะ เท่านั้นแหละ สมมุติคุณไปซื้อโอเลี้ยง <laughs> ซื้ออะไรก็ได้อะนะ
ค่ะ
เออ แก้วละ ยี่สิบ บาท
ค่ะ
คนละครึ่งพลัสสแกนปั๊บ เหลือ สิบ บาท เท่านี้ก็ถือว่าใช้สิทธิ์แล้ว
ค่ะ
เออ นะฮะ ปรากฏว่ามีคนที่ได้สิทธิ์ไปแต่ยังไม่ใช้ฮะ ประมาณ สี่แสนหกหมื่น กว่าคนมิ้ว
อุ้ย เยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะมาก เอออะแต่ถ้าหากว่าเทียบกับจำนวนสิทธิ์ที่เขาให้มา ยี่สิบ ล้านคนน่ะอ่ะก็ถือว่า ก็เยอะไหม
สัดส่วน เอ่อ
สัดส่วนมันก็พอได้
ค่ะ
แต่คำถามคืออีก สี่แสนกว่าสิทธิ์ เก็บไว้ทำไมฮะ
บางคนอาจจะบอกว่าหาร้านที่รับคนละครึ่ง พลัส ไม่ได
จริงสิ
้ ไม่รู้จะไปซื้อกับร้านไหน ร้านที่เราซื้อประจำเขาไม่รับ
ไปสักตลาดหนึ่งก็ได้แล้ว
เนาะ
ทุกตลาดมีหมดแล้วฮะ
สั่งดิลิเวอรีก็ได้
นะฮะ ก็ได้ เออนะครับ
ถ้าไม่ใช้ก็สั่งให้เราก็ได้
เรายินดี
<chuckles>
เราถือว่าเราช่วยกัน
ค่ะ
นะสั่งมาส่งที่สถานีเราก็ได้อย่างเงี้ยเหรอเอ๊ะทำไมออกแนวหิวแล้วนะ
<chuckles>
เอาทางกระทรวงการคลังนะครับเปิดเผยว่าขณะนี้ฮะยังมีประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ คนละครึ่ง plus ที่ยังไม่ได้เริ่มใช้จ่ายนะฮะจำนวน สี่แสนหกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม คน
อื
อันนี้ข้อมูลเมื่อวันที่
ม
เก้า พฤศจิกายนนะฮะจากสิทธิ์ที่ให้ไป ยี่สิบ ล้านคนนะครับยังมีอีก สี่แสนหกหมื่น กว่าคนเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลย ฝากบอกครับว่าให้รีบใช้ภายในเวลา ห้าทุ่มของวันนี้ ไม่เช่นนั้นถือว่าสละสิทธิ์
อืม
นะครับ ส่วนร้านค้าที่ผ่านการตรวจสอบแล้วก็เข้าร่วมโครงการนะเมื่อกี้มิ้วบอกว่าบางคนบอกหาไม่ได้หรอ
ค่ะ
เนี่ยเข้าร่วมโครงการนะครับ แปดแสนแปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ร้านค้าทั่วประเทศ
โอ้โฮ
มันก็ไม่น้อยนะ
ต้องหาเจอสักร้านแหละ
ใช่ไหม
ค่ะ <chuckles>
ส่วนยอดใช้จ่ายสะสมภายใต้โครงการนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดล้านห้าแสนกว่าบาทนะฮะแล้วก็มีแยกตามนี้ครับร้านค้าปกติก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านแบ่งเป็นเงินที่ภาครัฐร่วมจ่ายก็ประมาณ สิบสาม ล้านจุดห้าแสนประมาณนี้
อืม
ประชาชนจ่ายไปประมาณ สิบสามจุดเก้า ล้านบาทนะครับส่วนร้านค้าที่ผ่าน
ค่ะ
Food Delivery
ค่ะ
ที่มิวบอกนะก็ใช้ไปเยอะนะสามร้อยกว่าล้านนะ
อา
เอ อนะฮะเนี่ยสามร้อยประมาณสามร้อยล้านบาทอะประมาณนี้แล้วกันกลมๆนะฮะเงินที่ภาครัฐร่วมจ่ายเนี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแปดล้านบาท เงินที่ประชาชนจ่ายไปก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าล้านบาท เนี่ยครับใช้เถอะ
อืม
ใช้เถอะได้ไปแล้วก็ใช้เถอะ
นะ อุตส่าห์ได้สิทธิ์
จริงๆเออนะฮะมันก็ได้เป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจหลักๆมันคือตรงนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ร้านค้ารายย่อยอ่ะเขามีมีเงินหมุนเวียนเข้าไปหาเขา
อืม
จากที่มันเงียบเหงามันจะได้แบบเออคึกคักมีความสุขขึ้นมาหน่อย
นะคะ
เนอะมิวได้ยัง
มิวไม่ได้ค่ะ ลงทะเบียนไม่ทัน พี่ก๊อฟได้เหรอคะ?
คุณไม่รู้หรอกว่าความสุขตอนที่สแกนไปเนี่ยนะ
ค่ะ
ผมไปซื้อขนม
ค่ะ
เอ่อแพนเค้กฝอยทอง
ค่ะ
ยี่สิบห้าบาทสแกนปั๊บ เหลือสิบสองบาทห้าสิบสตางค์
มีความสุขเนาะ
ฟิน
ใช่
ฟิน
ได้ซื้อของถูกมันแฮปปีจริง ๆ
มีบางคนถึงขั้นนะบอกแหมอยากจะฝากไว้ทุกรัฐบาลเลย ขออย่างนี้ทุกสามเดือนได้ไหม ประชาชนเขาฝากมา
ค่ะ
ฮะอ่ะพักเนาะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวกลับมาฮะ